ที่เขาบอกว่าโอ้หัวใหญ่หัวโตหัวดกแน่นอนครับนี่ครับ ดูครับดูดูครับ นี่ เนี่ยครับเขาวางอย่างนี้ครับ แล้วก็ถมตรงกลางเนี่ยครับ สูตรเก่าสูตรแก่สูตรโบราณสูตรตั้งแต่ผมยังไม่เกิด คนปลูกเองก็ยังไม่เกิด กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เช้านี้เรามายกล่อง อีกแปลงหนึ่งครับ อ่า เซียนเราครับ เพื่อจะเตรียม แปลงนี้จะลงมันแก้วครับอ่า แปลงใหญ่พอสมควรแปลงนี้ก็เราจะทำการลงมันแก้วครับ ยกล่องเรียบร้อยครับนี่ประมาณนี้ครับ ทำร่องง่ายๆเลยครับนี่ ประมาณนี้ครับ มุมนี้เราจะลงมันแก้วกันครับ ขอติดตามตอนต่อไป ดูสิครับ ใส่แป๊บเดียวเต็มเลยโอ้โห
ใส่แป๊บเดียวเลยเยอะแยะเลยสิ
แล้วจะกินอะไรวันนี้มันเยอะอย่างต้องปลาดุก
ไม่ต้องกินข้าวกินของเบาๆ
ปลาเข็ง
ปลาคอและปลาช่อนและปลาเข็งปลาหมอ
ปลาคอ
แล้วปลาปลาช่อน
ปลาช่อนเออเว้ยปลาคอน่ะ
ว่าไปเลยเอาเท่เท่เท่เบิ่งเดี๋ยวกันเลย
อ้าวเดี๋ยวจะเทให้ดูนั่น
ถ้าปล่อยมือนั่นได้หลายโต
โอ้ ใส่ แค่สิบนาทีสิบห้านาที
หัวปลาเสื่อมันกัด
ปลาก็มี หมูก็มี
อ้วนดีเนาะปลาเข็ง
นั่นหมู นี่
เท่าเท่า
ไอ้นี่เท่าก็มีเบิ้ง สิกินได้ยังมือนี่ นี่ ไอ้นี่ใส่มองมือนึงนี่ข้าวเดียวก็ติดแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรดีครับเที่ยงนี้เยอะเหลือเกิน มามาใครจะกินมามากินด้วยกันเด้อ เนี่ยครับ เมื่อกี้ใส่ตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวเอง
อันจะสู้ก็ว่าอยู่ยังเอ็ดตัว
ดึงวอนเลยมันเอาก่อนก็หมดแบบโตแล้วแล้วเสียบ
มันจ้า มันเริ่มมันเทียบ เอาใจให้แต่มันติดติดเรา
โอ้ <coughs> มีแต่ของอร่อยอร่อย มาเด้อ
กิน กินอะไรลงไปก็อร่อยสิ
กินข้าวบรรยากาศแบบนี้เนาะ มีอะไรกินก็อร่อย มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ ปลาร้าสดๆ หมูก็สด เอ้ยไม่สดเนาะ <laughs>
ไม่มีความสุขเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ เราก็มาเริ่ม ปลูกมันกันครับ มันแก้วแถวบ้านเรียกมันแก้วแต่จริงๆก็คือมันเทศครับ เป็นมันเทศ ไปชมกันยาวๆเลยครับ
ในโทรศัพท์
เขาทำสุกแค่นี้เองวะ
เขาว่าแต่มาเฮาสิปลูกยากอยู่
อ๋อ
กระไทยแล้วก็ เฮ็ดเนาะ คือสอกกลัว รถคันเจ้าเรามันรถคันเจ้า
ครับให้ชมวิธีปลูกมันเทศของเราครับ เป็นวิธีแบบ ที่เขาบอกว่า โอ้หัวใหญ่ หัวโต หัวดกแน่นอนครับนี่ครับ ดูครับดูดูครับ นี่ เนี่ยครับเขาวางอย่างนี้ครับ แล้วก็ถมตรงกลางเนี่ยครับ สูตรเก่าสูตรแก่สูตรโบราณ สูตรตั้งแต่ผมยังไม่เกิด คนปลูกเองก็ยังไม่เกิด เป็นสูตรเก่าสูตรแก่นี่ครับก็ปลูกอย่างนี้ครับ อันนี้มันเทศโบราณนะครับมันเทศเก่าพันธุ์พันธุ์พื้นเมือง อร่อยมากหวานมาก
พันธุ์อีสานป่ะ
เนี่ยครับให้ชมวิธี เนี่ยครับทีมงานหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกนี่ถ่ายรูปเฉยๆครับไม่ได้ทำ มีหน้าที่ถ่ายรูป ไม่ได้มีหน้าที่ช่วยทำ เออโอเคครับเอาวิธีปลูกมาให้ชมกัน บรรยากาศวันที่สองครับของการปลูกมันเทศครับ วันแรกยังไม่เสร็จ
ไม่ขายหมดครบมาให้แล้ว
แล้วก็มาสานต่ออีกวันหนึ่งครับ
โมเน่เน่เอ๊ะ
กีไตจีอังเคาะเละไปแน่นี่กวางเกลาเรื่อง
ที่เท่าแกมาไปเท่าทอกลวกหรือไปใส่หมวกเยอะ
เรื่องกล้าหักกระเด็นเท่า
ที่หาเท่าแก
ป่านเฮ้ย
เท่าแก
แม่ตุ้มมา
ให้จะให้ให้ก็ไป
ร้อนครับร้อนมากวันนี้